ในโอกาสต่อไป จะได้แสดงธรรมะในอนุสติต่อ ในข้อที่เจ็ดคือมรณสติ ความระลึกถึงความตายอันจะมีแก่ตน ความตาย เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า เป็นสิ่งที่เศร้าสลดที่สุด เพราะใครตาย ก็หมายความว่าหมดโอกาส ที่จะได้พบปะสังสรรค์หรืออยู่ร่วมกัน อีกตลอดไป ไม่มีโอกาสใดๆเลย ที่จะได้อยู่ ร่วมกับคนที่ตาย เพราะฉะนั้นความตายเกิดขึ้นในครอบครัวใด จึงมักจะมีการเศร้าโศกเสียใจเป็นอันมาก เพราะเป็นการสูญสิ้น โดยตลอดกาล ความตายจึงเป็นมรณะภัยที่น่ากลัว ความตายเป็นกรรมที่ ไม่พึงปรารถนาของทุกๆคนทั้งๆที่รู้ว่าเกิดมาแล้วต้องตาย แต่ก็ไม่มีใครปรารถนาอย่างนั้นอยากแต่จะอยู่ ชาวโลกเมื่อนึกถึงความตาย ก็จะเกิดความกลัว และพยายามนึกว่าตนเองยังไม่ตาย สิ่งใดที่เขาทิ้งแล้วเขาไม่เอาแล้ว เขารังเกียจหรือเขาเบื่อหน่าย หรือเขาเห็นว่าไม่มีคุณนั้น พระพุทธเจ้าทรงเก็บมาใช้ เหมือนเศษผ้าชิ้นเล็กชิ้นน้อยทิ้งไว้ตามกองขยะมูลฝอย ผ้าที่เขาห่มห่อซากศพ ทิ้งไว้ตามป่าช้า ก็เก็บมาซักมาทำให้สะอาดมาเย็บประต่อเป็นผืนเป็นชิ้นเป็นอัน ทำเป็นสบงบ้างอังสะบ้างจีวรบ้าง พระพุทธเจ้า ทรงเก็บสิ่งที่เขาไม่เอาแล้วเอามาให้เป็นประโยชน์ ฉันใด ความตายก็เช่นเดียวกัน เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของชาวโลก แต่พระพุทธเจ้ากลับนำมาสอน ให้พิจารณาไว้บ่อยๆ แล้วก็แสดงธรรมบ่อยๆว่ามรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สอนให้นึกให้คิดอย่างนี้ไว้บ่อยๆไว้มากๆ การสอนกรรมฐานข้อนี้ ไม่ใช่มาเป็นข้อปฏิบัติให้เราตาย แต่ให้เป็นอารมณ์ รู้ว่าเราจะต้องตายขึ้นในวันใดวันหนึ่ง และอารมณ์นึกถึงความตายนั้นปรากฏชัด แก่จิตของตนเท่าใด ย่อมเป็นผลดี กับผู้ที่ มีอารมณ์ว่าตายนั้น คือธรรมะอันหนึ่งจะเกิดขึ้นก็ได้แก่ความไม่ประมาท ชายที่จะออกศึกออกสงคราม ก่อนจะออกจากบ้านไป เขาก็ล่ำลาพ่อแม่พี่น้องตระเตรียมเสบียงต่างๆโดยไม่ประมาท ฉันใด ผู้ที่ระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ก็จะไม่ประมาท อีกประการหนึ่ง การนึกถึงความตายนั้นเป็นคุณธรรมพิเศษ หลวงปู่เทศท่านสอนว่า ถ้าเราภาวนากรรมฐานบทต่างๆแล้วไม่สงบ ให้ใช้คำกรรมฐานบทคำว่าตาย หายใจเข้าก็ตายหายใจออกก็ตายนี่เป็นอารมณ์ที่นึก และเป็นอารมณ์ที่คิดคือนึกว่าหายใจเข้าและไม่ออกก็ตายหายใจออกและไม่เข้าก็ตาย นี่เป็นอารมณ์ที่คิดมีหลายอย่าง พิจารณาว่าเราจะต้องตายอยู่ทุกขณะ หนีความตายไม่ไม่พ้น คนในโลกนี้เนี่ยเกิดมาแล้ว ไม่ว่าจะมีอำนาจเป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชก็ดี เป็นยาจกเข็นใจก็ดีทุกคนเกิดมาแล้วหนีความตายไปไม่พ้น นึกถึงความตายคิดถึงความตายดูความตายที่จะมีแก่ตนให้มากๆเท่าไหร่ จะเกิดคุณธรรมคือความไม่ประมาทตั้งตนอยู่ในความดีงาม เพราะ รู้เท่าทันตามความเป็นจริงเหมือนบุคคลที่จะเดินทางไกลดังได้กล่าวมาแล้ว กรรมฐานคือตาย จะเป็นกรรมฐานเจาะแทง จิตที่ดื้อ ที่กระด้าง ที่ไม่ยอมลงกับกรรมฐานอื่นๆให้เกิดการอ่อนตัวไหวตัว เพราะความสังเวชสลดจิต บางทีบางครั้งหรือบางคน นั่งสมาธิไป จิตเป็นสมาธิ บางทีก็เป็นอยู่ในขณิกะสมาธิหรืออุปจารสมาธิ แต่ครองอยู่ในจิตนานๆหาทางที่จะพยายามเลื่อนจิตให้สูงขึ้น ก็ทำไม่ได้อยู่ในระดับนั้นเองตรึกอยู่กับ อารมณ์แห่งความสงบ เดินหน้าก็ไม่เดินถอยก็ไม่ถอย เรียกว่าจิตไม่เจริญก้าวหน้าเป็นอยู่อย่างนี้บางทีหลายหลายวันหลายหลายครั้ง อย่างอื่นแก้ยากลองนึกถึงความตาย นึกถึงความตายอยู่ในวงสมาธินั้น สมาธิสมมติอุปจารสมาธิ มีอารมณ์ ความสงบอยู่ในจิตนั้น แล้วนึกถึงความตายแทรกเข้าไป ให้ความตายนั้นตั้งอยู่บนฐานของสมาธิแล้วก็พิจารณา ว่าความตายนี้เราก็ต้องต้องตาย มีมือมีนิ้วมือนิ้วก็ต้องตาย มีแขนแขนก็ต้องตาย มีขาขาก็ต้องตาย มีตัวตัวก็ต้องตาย ผมขนเล็บฟันหนังตายหมดไม่มีอะไรเหลือ เลือดเนื้อเอ็นกระดูกทุกสิ่งทุกอย่าง จะไม่มีอะไรเหลือ พิจารณาโดยฐานะที่จิตมีสมาธินั้นยิ่งดี ยิ่งเห็นความตายมากขึ้นแต่ความตายที่เกิดจากการพิจารณาแล้วนั้น จะเกิดความรู้สึกไม่เหมือนฆราวาสหรือไม่เหมือนคนทั่วไปที่พบปะความตาย การพบปะความตายอย่างนั้น ได้พบแล้วเกิดความเศร้าโศกเสียใจ แต่ความพิจารณาถึงความตายในขณะที่เรานั่งสมาธิจิตเป็นสมาธิอ่อนๆนั้น จะเกิดปิติและเกิดปัญญา และเกิดความเห็น พร้อมทั้ง สมาธิที่อยู่ในวงที่เรียกว่าไม่ก้าวหน้านั้น จะสว่างขึ้น โปร่งใสขึ้นมีกำลังขึ้นไม่เสื่องซึม สมาธิที่ไม่ก้าวหน้านั้นมีโอกาสถอยมาเป็นถีนมิทะได้ แต่เมื่อเอาความตายแทรกเข้าไป ในสมาธินั้น สมาธิที่มีกำลังอยู่แล้วจะส่งเสริม ความพิจารณาถึงความตายนั้นให้กระจ่างขึ้น เพราะความตายเป็นสิ่งที่สะดุ้งของของสัตว์ เมื่อนำความตายเข้าไปแทรกสิ่งที่จิตกำลังจะถอยกลับเป็นถีนมิทะ ก็จะ เกิดความตื่นตัวขึ้น ในขณะที่เกิดความตื่นตัวขึ้นยังมีพลังแห่งสมาธินั้นเป็นของดี จะทำให้เกิดปัญญา จะทำให้เกิดปิติ คล้ายๆกับว่าหลุดออกจากตาข่ายได้ ความตายมีคุณมีประโยชน์มาก พระพุทธเจ้าจึงทรงสอน ให้ใช้ปัญญาพิจารณาอยู่เสมอ พระนันทะ กำลังแต่งงาน พระศาสดา ได้ไปในงานและ ให้นันทะกุมารถือบาตรกลับวัด พอมาถึงวัดให้นันทะบวช บวชแล้วท่านก็ไม่สบายใจ เพราะคิดถึงนางที่อยู่ทางบ้าน พระศาสดาทรงไป ให้พิจารณา คนที่ตายแล้ว พิจารณาหลุมต่างๆที่ก็ฝังคนตาย หรือซากศพที่คนตาย หลายสิ่งหลายอย่างหลายประการด้วยกัน จนนันทกุมารเห็นความตายนั้นเป็นที่สังเวช จิตก็คลายจากความรัก ที่กำลังแต่งงานนั้น เห็นอานิสงส์แห่งการบวช จึงได้บวชในพระศาสนาและก็เป็นพระอรหันต์ในที่สุด แต่การนึกถึงความตายอย่างเดียวไม่ใช่เป็นพระอรหันต์นะเป็นจุดเบื้องต้น ที่จะเจาะแทงจิตที่กระด้างหรือมัวหมองหรือจิตที่กำลังจะเซไปหากิเลสคือนิวรณ์ ให้กระจ่าง ให้สว่าง ให้มีกำลังให้ตื่นจนเกิดภูมิธรรมคือปัญญา ความตายจึงมีคุณมาก เป็นสิ่งที่ดีสำหรับในกรรมฐาน นึกถึงความตายและอย่ากลัว ความนึกถึงความตายและเกิดความกลัวนั้นคือนึกขาดปัญญาขาดสติปัญญา ถ้านึกถึงความตายโดยมีสติปัญญาแล้วจะไม่กลัว เมื่อไม่กลัวแล้วก็จะเกิด ก็จะเกิดปัญญาเห็นตามความจริงว่า สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเกิดมาแล้วต้องตายหมด เราอยู่ในโลกนี้ ก็มีผู้รู้จักมากมายคนนั้นเป็นเพื่อนคนนี้เป็นญาติ ไม่ต้องกลัวตายไปแล้ว อีกภพหนึ่งเขาก็มีพวกมีญาติเหมือนกัน แต่ต้องทำจิตให้เกิดปิติเกิดความยินดี อย่าตกอกตกใจในความกลัวกลัวตายเพราะฉะนั้น คนกำลังป่วยหนักใกล้จะตาย โบราณบัณฑิตเวลาเข้าไปเยี่ยมเขาจึงให้สติ นึกถึงพระบ้างให้สวดมนต์บ้างนึกถึงความดีมีทานศีลภาวนาที่ได้ทำมาแล้วบ้าง ไว้เป็นอารมณ์ เมื่อได้อารมณ์ที่ดีอารมณ์ของทานอารมณ์ของศีลอารมณ์ของภาวนา จิตก็จะไปสู่สุคติ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทในชีวิต ควรนึกถึงความตายไว้บ่อยๆโดย หายใจเข้าก็นึกว่าตายหายใจออกก็นึกว่าตาย ยิ่งคนที่มีความกลัวเรื่องตายมากๆยิ่งดีแต่ขอให้มีสติ อย่าไปตกอกตกใจ แท้ที่จริงความตายของสรีระร่างกายนี้ ตายอยู่ทุกขณะคนเราเนี่ยตายอยู่ทุกวัน ผมที่ขึ้นอยู่บนศีรษะ ร่วงหล่นไปผมเส้นนั้นก็ตายไป แล้วก็เกิดขึ้นมาแทน สรีระร่างกาย เปลี่ยนแปลงไปอยู่ทุกวัน ของเก่าก็หมดไป ของใหม่ก็เกิดขึ้นมาแทน ของเก่าจะเรียกกลับคืนมาอีกไม่ได้แล้วเช่นสมัยก่อนเราเป็นเด็กเล็ก ตายจากเด็กเล็กเป็นเด็กใหญ่ ตายจากเด็กใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาว ตายจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นกลางคน ตายจากความเป็นกลางคนเป็นคนแก่ จากตายจากคนแก่เป็นคนเฒ่า แล้วทีนี้ก็ตายจริงๆ หรือยังไม่ถึงตามลำดับก็ตายจริงๆตายหมดทั้งร่างกาย ความตายมีสองสองลักษณะ คือตายแบบปกปิด กับตายแบบเปิดเผย ตายแบบปกปิดดังในกล่าวมาแล้วตายจากวัยนี้ไปสู่วัยนั้นยังมีชีวิตอยู่ ตายอย่างเปิดเผยคือหมายความว่าตายหมดทั้งสรีระร่างกายและชีวิตจิตใจ ไม่มีวิญญาณธาตุอยู่ในสรีระร่างกายนี้อีกต่อไปแล้ว ทุกคนทุกสัตว์ทุกผู้ทุกนามไม่ว่าอะไร ล้วนแล้วแต่เกิดมาแล้วต้องตายทั้งสิ้น พยายามนึกให้มากๆนึกให้ดีๆนึกให้รอบคอบ เพราะฉะนั้น พระผู้ผู้ฝึกฝนในทางจิต เมื่อจิตดื้อกระด้างมากๆท่านจึงนึกถึงความตาย บางทีนึกถึงความตายอย่างเดียวไม่พอ ถ้าวัดนั้น มีเส้นทางของสัตว์ต่างๆที่ดุร้ายเช่นเสือก็ดีช้างก็ดีผ่านบ่อยๆจะไปนั่งหนทางของสัตว์ที่ผ่านนั้นหรือใกล้ๆทางนั้น ให้เห็นชัดในความตายขึ้นเวลาไปนั่งในที่นั้นๆจิตก็จะประมาทไม่ได้เลยแม้แต่เพียงนิดเดียว เพราะไม่รู้ว่าเสือจะมาเมื่อไรช้างจะมาเมื่อไร มาเมื่อไรก็ตายเมื่อนั้น จึงไปนั่งอยู่ตามเส้นทางที่สัตว์ดุร้ายต่างๆนั้น ส่วนมากเมื่อไปนั่งแล้วจิตจะรวมเร็ว เพราะว่าจิตระวังอยู่แล้วว่านี่อันตราย เป็นต้น หรือพวกที่กลัวผีสางเปรตเป็นต้น ก็ไปนั่งอยู่ในป่าช้า ใหม่ๆก็กลัว แต่เมื่อพิจารณามากเข้ามากเข้า ความกลัวก็จะหายไป พิจารณาจนเห็นว่า เราก็ต้องตายเหมือนกัน เขาเป็นผี เรานี่ก็คือต้องเป็นผีในวันหน้า เขานอนอยู่ในหลุม วันหนึ่งเราก็ต้องนอนอยู่ในหลุม เขาถูกเผามาแล้ว วันหนึ่งเราก็ต้องถูกเผา ความคิดถึงอยู่ในตัวเรื่องตายอยู่เสมอนี้ เป็นเหตุให้จิตอยู่ในกายนี้ พิจารณาในกายนี้ รู้เห็นอยู่ในกายนี้เป็นกรรมฐานอย่างดีที่สุด เพราะฉะนั้น การเจริญมรณสตินึกถึงความตาย มีสองลักษณะ ลักษณะหนึ่ง หายใจเข้าออกก็นึกว่าตายอยู่เสมอ ลักษณะสองคิดถึงเรื่องความตายที่จะมีแก่เราแก่สังขารของเรา อันหนึ่งสรีระร่างกายนี้ทุกคนไม่ใช่แก่แล้วตาย ตายเมื่อเด็กก็มี ตายในท้องก็มี ตายในวัยหนุ่มสาวก็มี ตายในกำลังแข็งแกร่งต่อการงานก็มี ตายเมื่อแก่ก็มี เมื่อเฒ่าก็มี ไม่เหมือนกัน และความตายนั้นด้วยอาการต่างๆไม่เหมือนกัน เป็นโรคตาย เป็นลมตาย เป็นโน่นเป็นนี่ตายอีกมากมายหลายประการ ตลอดจนอุบัติเหตุหรือฆ่าตัวตาย ล้วนแล้วแต่ความตายนั้นมีมากมาย ตายง่ายที่สุด ท่านพระพุทธเจ้าจึงทรงเปรียบว่าเหมือนกับฟองน้ำ ที่ลอยมาแล้วไม่ช้ามันก็แตก กายนี้ก็เหมือนกัน ไม่ช้าก็แตก หรือให้พิจารณากายนี้เหมือนดอกไม้ เช้าขึ้นมาตูมแล้วก็ค่อยบาน ค่อยๆเหี่ยวลง ซีดลง และในที่สุดก็สลายไป ชีวิตนี้ก็เหมือนกัน ไม่มีอะไรตั้งมั่นต้องล่วงพ้น จากจากสภาวะที่เป็นอยู่ มีอาการเป็นอย่างนี้ นึกให้มากๆ นึกอย่างไรก็ได้ ด้วยปฏิด้วยสติปัญญาของเราเอง แต่นึกถึงความตาย นึกว่าตัวเราจะต้องตายกันแล้วกัน ถ้าจิตมันเกิดดื้อไม่ยอมสงบขึ้น ทำอย่างไรอย่างไรก็ไม่สงบ ก็ให้นึกถึงความตายไว้เป็นอารมณ์ ความตายจะเป็นเครื่องเจาะแทงจิตของตน ที่กำลังเสื่องซึมจะเป็นถีนมิทะให้ตื่นขึ้น จนสงบได้ และจะเป็นบาท เป็นพื้นฐานของวิปัสสนา ได้แก่การพิจารณาร่างกายออกเป็นส่วนเป็นส่วน ยิ่งพิจารณาร่างกายออกเป็นส่วนมากเพียงใด ปัญญาก็จะเกิดขึ้นแต่อย่างไรก็อย่าลืมว่า ชีวิตจะต้องตายทุกขณะ ไม่ใช่แก่แล้วตายอย่างเดียวเป็นเด็กเป็นหนุ่มก็ตายได้ บางทีคุยกันสนทนากันเดี๋ยวเดียว พอจากไปเดี๋ยวผู้มีผู้มาส่งข่าวแล้วอ้าวตายแล้วเป็นลมตายบ้างเป็นนู่นตายบ้างนี่ตายบ้าง และความตายเป็นอากามรณะ คือหมายความว่าไม่มีกาลเวลาตายเวลาไหนก็ได้ สถานที่ใดก็ได้ ในสมัยรัชกาลที่ห้า ในยุคนั้น คนกำลังเจริญรุ่งเรืองด้วยธรรมะ จนกระทั่งแต่งกาบแต่งกลอนแต่งโคลง เตือนความตายตัวเองไว้อยู่เสมอ ดังคำโคลงสี่สุภาพบทหนึ่งว่า เห็นหน้ากันอยู่เมื่อเช้าสายตาย สายอยู่สุขสบายบ่ายม้วย บ่ายรื่นชื่นโรยรายเย็นดับชีพแผ่ เย็นเล่นกับลูกด้วยคำม้วยอาสัน คาถานี้เช้าสายบ่ายเย็นค่ำมืดตายได้ทั้งนั้น บุคคลผู้ท่องคาถานี้หรือโครงสี่สุภาพบทนี้ ก็คือเตือนความตายอันจะมีแก่ตน ผู้ที่มีนึกถึงความตายอย่างน้อยก็จะไม่ประมาท และเวลาความตายจะถึงเข้าจริงๆจะได้มีสติ นึกถึง สิ่งที่ดีที่เป็นกุศลของจิตคือพระรัตนตรัย และกุศลต่างๆมีทานศีลภาวนาที่รับการอบรมมาแล้ว จะเป็นบ่อเกิดแห่งสุคติในความดี เพราะฉะนั้นความตายจึงเป็นอนุสติ ควรระลึกตามด้วยประการที่เจ็ดต่อนนี้ไป พึงใช้สติปัญญาพิจารณา <coughs> กายของเราที่อยู่นี้ไม่เที่ยงแท้แน่นอนย่อมแปรปรวนไป โดยมีความตายรออยู่ข้างหน้าให้แจ่มแจ้งแล้ว จิตจะหายจิตจะหมดจากความยึดถือต่างๆเกิดความสังเวชแล้วน้อมนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นึกถึงพระพุทธเจ้าภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ จิตที่ ได้ฝึกอบรมมาจนอ่อน ควรแก่ความสงบแล้วก็จะเกิดความสงบได้เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจพิจารณาและภาวนาเพื่อให้จิตของเราสงบเป็นสมาธิตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป